พิธาถึงแม้ตัวจะอยู่ไกล แต่ไม่ลืมส่งดอกไม้อวยพรวันเกิดแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองความสัมพันธ์ว่าจะใช่ตัวจริงหรือไม่สำหรับนนกุล แอฟ ทักษอร และล่าสุดนนกุลได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG โพสต์รูปของแอฟ ทักษอร พร้อมกับระบุข้อความอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday ครับ แถมยังเหมือนใส่ชุดคู่อีกด้วย คุมโทนใส่หมวกน่ารักมาก และต่อมาที่หลายคนก็ยังคงจิ้นกันอยู่สำหรับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้อยู่ที่ไทย แต่ก็ส่งดอกไม้พร้อมการ์ดอวยพรมาให้คุณแอฟด้วย งานนี้สาวแอฟก็ได้โพสต์ช่อดอกไม้ของพิธา ลง IG Story พร้อมกับข้อความว่าขอบคุณนะคะทิม พร้อมแท็กไปที่ IG ของทิมพิธา และต่อมาทิมพิธาก็ได้รีสตอรี่ของแอฟ ทักษอร พร้อมกับระบุข้อความว่าขอให้ความสุขเบ่งบานในใจคุณตลอดทั้งปี อย่างไรก็ตามวันเกิดของแอฟปีนี้อบอุ่นมากๆ เพื่อนพี่น้องในวงการต่างก็ส่งดอกไม้และคำอวยพรกันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว